เราอยู่ในเกมมือถือ The Ghost นะครับ แผนที่อพาร์ตเมนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า วิธีการเล่นแผนที่นี้นะครับ ถ้าเอาให้มันง่ายๆเนี่ย เราจะต้องจำจุดที่มันผิดปกติให้ได้นะครับ แล้วจุดผิดปกติเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ออกลิฟต์เลยแล้วกันนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ รูปเปรียบเทียบนะครับว่ามันผิดปกติยังไง เริ่มจากตัวเลขก่อนเลยนะครับ ตัวเลขชั้นเนี่ย สมมุติเรามาชั้นแปด หรือว่าเรามั่นใจว่าเราอยู่ชั้นห้านะครับ ชั้นหก อะไรแบบเนี้ย แต่ตัวเลขมันเป็นชั้นอื่นแบบในรูปอะครับ อันนี้คือผิดปกติ ต่อมานะครับ บนเพดานมีหน้าผี ไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นสีแดง มันจะมีปุ่มลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะไม่มีนะ แล้วก็มีหน้าผีอยู่ตรงนี้นะครับ แทนหน้าแมว แล้วก็จะมีโปสเตอร์นะครับ กระจายตามพื้น แล้วก็จะมีหัวกะโหลกอยู่ในตู้ล็อกเก็ต ล็อกเกอร์นะครับ ไม่ใช่ล็อกเก็ต แล้วก็ขาของกล้องวงจรปิดเนี่ยจะยืดออกมานะครับ ที่กดไฟไหม้นะครับ มันจะพัง ชั้นวางตรงนี้นะครับ มันจะกลับหลังหัน เตาแก๊สจะเป็นตู้เย็น อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกตาอยู่ ถุงขยะจะเป็นถุงใหญ่นะครับ ถุงเดียว ตรงนี้จะมีรอยเลือดนะครับ ตรงนี้จะมีโซ่คล้อง กล่องตรงนี้นะครับ จะมีกล่องซ้อนกันตรงพื้นเนี่ยจะมีเลือดนะครับ หยดลงมาจากเพดาน แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นรอยขีดเขียนนะครับ รอยเขียนเหมือนการเล่นอะเล่นกระโดดกันนะครับ ตามรูปเลย เก้าอี้จะหายนะครับ ต้นไม้จะหาย แล้วก็ตามผนังเนี่ย ผนังแบบนี้นะครับ มันจะมีประโยคสีดำๆทางเดินตรงนี้มันจะไม่มีของวางนะครับ มันจะโล่งๆ อันนี้ผมไม่มีรูปให้ดูนะ สุ่มแล้วไม่เจอนะครับ ทีวีตรงนี้จะเปิด พรมตรงนี้จะเป็นหน้าผีนะครับ ลูกบิดประตูตรงนี้จะไม่มี โปสเตอร์ตรงนี้จะเป็นโปสเตอร์ผี ป้ายลิฟต์ตรงนี้จะกลับด้านนะครับ จะกลับหัวลงมา บันไดตรงนี้หาย มีผ้าคลุมอยู่ตรงนี้นะครับ ประตูตรงนี้จะหาย โปสเตอร์ตรงนี้จะเป็นใบใหญ่ ไฟตรงนี้จะดับนะครับ อันนี้ผมไม่มีรูปให้ดูนะจะมีอ่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ วางซ้อนอยู่ น่าจะหมดแล้วนะ ถ้าผมไม่ลืมอะไรนะครับ โหมดการเล่นในแผนที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยจะมีอยู่สามโหมดหลักๆ ก็คือทางออกแปด โหมดหนี แล้วก็โหมดการอยู่รอดนะครับ การอยู่รอดเนี่ยผมจะไม่พูดเนาะในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่รอดให้หมดเวลาก็พอ เราจะมาพูดถึงทางออกแปดกับหนีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากหนีก่อนโหมดนี้นะครับ เราจะต้องหาจุดผิดปกติตามชั้นต่างๆ เริ่มหาเลย ลูกบิดไม่มีนะครับ พอเราเจอจุดผิดปกติแล้วเนี่ย ให้เราส่องกล้องไปตรงจุดนั้น แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปที่ลิฟต์ กดปุ่มนะครับ มีปุ่มเดียวนะ ลงไปแบบนี้จนถึงชั้นหนึ่งนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเจอผีแต่ถ้าชั้นไหนเราหาไม่เจอนะครับ คือมันไม่มีจุดผิดปกติอะ เราก็สามารถกดปุ่มลิฟต์ลงไปได้นะ ถ้ามันผิดนะครับ ถ้ามันผิด เนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามันผิดนะครับ คือเราไม่ได้ทำให้มันกลับมาปกติ หรือว่าเรามากดลิฟต์ทั้งๆที่มันผิดปกติอยู่ เราจะกลับไปชั้นแปดนะครับ เริ่มจากชั้นแปดลงมาใหม่แบบนี้ อันนี้คือโหมดหนี ต่อไปนะครับ โหมดทางออกแปด โหมดทางออกแปดเนี่ย ปุ่มมันจะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มข้างบนคือชั้นนี้ผิดปกติ ปุ่มล่างคือชั้นนี้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดู ปกติเนี่ยชั้นแปดมันจะปกตินะครับ งงไหม ก็คือชั้นแปดเนี่ยให้เรากดปุ่ม เวลาเริ่มเล่นนะ เริ่มเล่นใหม่ครับ ชั้นแปดให้เรากดปุ่มล่าง แต่สำรวจดูก่อนก็ได้เพราะว่าชั้นแปดเราจะไม่เจอผีนะ เฉพาะตอนเล่นใหม่นะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ เราก็มากดปุ่มล่าง ระวังอย่ากดผิดนะครับ กดปุ่มล่าง อันนี้ อันนี้คือชั้นนี้ปกติ ต้นไม้หายนะครับ แสดงว่าชั้นนี้ผิดปกติ เราต้องกดปุ่มไหนครับ ลองเดาดู ก่อนที่ผมจะไปกด เราต้องกดปุ่มบนนะครับ ถ้าผิดปกติ ทางออกแปดเราไม่ต้องเอากล้องส่องให้มันกลับมาปกตินะ คือหาดูว่ามันผิดปกติ หรือว่ามันปกติทั้งชั้นเราก็วิ่งมากดได้เลย แล้วถ้าเรากดผิดนะครับ คือมันผิดปกติอะแต่เรามากดปกติ แบบเนี้ย ถ้าเรากดผิดนะครับ เราก็จะกลับไปเริ่มชั้นแปดใหม่เหมือนเดิม เหมือนกับโหมดนี้เลย เราจะเจอผีได้ตั้งแต่ชั้นหกนะเป็นต้นไป ผมจะเปิดเสียงดังนิดนึงเนาะนะครับ มันจะได้ยินเสียงผี เสียงประตูเปิดแบบนี้คือ ผีลุงสับเนื้อนะครับ แนะนำวิ่งมาหลบในตู้ก่อน แล้วดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ รอจังหวะที่เดินไปคนละทางกับทางที่เราจะไปครับ แบบนี้นะ เราก็ไปอีกทางหนึ่ง หรือจะตามหลังไปก็ได้ แต่ถ้าเรามาทางนี้อาจจะเจอกันนะครับ ข้างหน้า แต่ถ้าเจอแบบนี้ให้วิ่งหนีนะครับ มีกดปุ่มวิ่ง อย่าให้โดนไล่ทันเด็ดขาด ถ้าเราคิดว่าเราเจอผิดปกตินะครับ หรือว่ามันปกติแล้วเนี่ย สามารถวิ่งเข้าลิฟต์ได้เลย หรือถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ ให้ วิ่งกลับเข้าไปในตู้ใหม่ เนี่ยถ้าเจอแบบนี้ก็หันหลังกลับให้ไว ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็วิ่งเข้าตู้ แต่ถ้ามั่นใจแล้วก็วิ่งไปกดลิฟต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะวิ่งไปกดลิฟต์อะระวังนะครับ ถ้าลุงเขาอยู่ใกล้เนี่ยเราจะกดไม่ทันนะ แบบเนี้ย รอบนี้นะครับเราจะเจอกับ ผีเหงานะครับ เพราะว่าผีตัวเนี้ยจะนั่งเศร้าๆในมุมมืด นี่นะครับ วิธีสังเกตผีตัวนี้นะครับ ก็คือ มันไม่มีเสียงอื่นนะครับ คือมันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงแก๊สนะครับ ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีเสียงคนนะครับ ไม่มีผีเด็ก ไม่มีไฟสีแดงอะไรแบบเนี้ย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเราเจอผีเหงานะครับ วิธีเล่นกับผีเหงานะครับ อย่าส่องไฟใส่เขานะ เพราะว่าเขาจะไล่เรานะ เมื่อกี้ผีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตรงเนี้ย อยู่ด้านข้าง นี่ เราก็แค่ ปิดกล้องนะครับ อย่า อย่าส่องกล้องแบบนี้ใส่นะ ให้เราปิดกล้องแล้วก็เดิน มืดๆไปนะ แบบเนี้ย นะ มืดๆผ่านไปปกติเลย หาปกตินะครับ ถ้าเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะ อย่าเปิดกล้องใส่ แต่ถ้าเราไปเผลอเปิดกล้องใส่แบบนี้ นะครับ นี่ไล่เรา หนี หนีให้ไวนะครับ หนีจนเสียงหายอ่ะ แต่อย่าหนีไปเปิดกล้องไปนะ ให้หนีแบบมืดๆนะครับ ปกติเลย เนี่ย ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ละ นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆแบบนี้ไม่โดนนะ แต่ถ้าสองกล้องเมื่อไหร่นี่ โดนนะครับ อันนี้เป็น ผีเด็กผู้หญิงนะครับ มาทำให้เราตกใจนะไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเสียงแก๊สรั่วแบบนี้นะครับเราจะเจอกับผีกระสือนะผีลอยนะครับ ถ้าเจอผีลอยเนี่ยเราก็หาของปกตินะครับ ถ้ามันไล่เราเราก็หนีปกติเลย อันนี้ผิดปกตินะครับ แต่ว่าผีลอยเนี่ยเราวิ่งไม่ได้นะ เราเดินเอานะครับ เดินหนีเอา ถ้าอยู่ห่างแล้วเรามั่นใจว่า มันผิดปกตินะครับหรือว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเราก็กดลิฟต์ไปได้เลย แต่ถ้าเราหนีไม่พ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าไฟดับแบบนี้นะครับแล้วทั้งชั้นเนี่ยเป็นสีแดงนะเราจะเจอกับผีผู้หญิงนะครับ ระวังอย่าให้เจอเกินสองรอบนะครับ วิธีเล่นก็คือเราใช้ไฟ เราใช้กล้องส่องแบบนี้นะครับตลอดทางเลยนะ จะได้เห็นนะครับคือถ้าเนี่ย คือถ้าเราโดนประชิดนะครับแล้วไม่ได้ส่องกล้องอ่ะเราจะตายได้ อันนี้คือเจอหนึ่งรอบแล้วนะ เรายังมีโอกาสเจออีกสองรอบนะครับ คือรอบที่สามอ่ะน้องเขาจะไล่เรา อ่ะอันนี้คือผิดปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับ รอบที่สองละพยายามหันซ้ายหันขวานะครับดูหน้าดูหลังให้ดีนะ เนี่ย รอบที่สามนะครับน้องเขาจะไม่วาร์ปหนีแล้วนะแต่เตรียมจะไล่เรานะครับอย่างแบบเนี้ยวิ่งให้ไว จะเข้าตู้ก็ได้นะ ถ้าหนีไม่ทันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อกี้คือผีเด็กนะครับ โมโม่ น้องเขาไม่ได้ทำอะไรเรานะ มาทำแค่ให้ตกใจนะครับ รอบนี้เราเจอผีเงานะ ผีดำ วิธีสังเกตก็คือ เราจะได้ยินเสียงเท้าเดินแต๊ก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 นะครับ แล้วก็ กล้องของเรามันจะซ่าๆนะ ถ้ามันมาอยู่ใกล้นะ แต่เวลามันซ่าๆนะครับ ให้เรารีบส่องกล้องใส่มันทันที มันจะชอบมาข้างหลังนะ ถ้าเราโดนประชิดแบบนี้นะครับ เนี่ย โดนประชิดแบบนี้นะ ให้เราวิ่งนะครับ วิ่งจนกว่ามันจะหายซ่า วิ่งจนกว่ามันจะหายซ่านะ แล้วก็รีบหันส่องมันแบบนี้ครับ แล้วก็กดดันให้มันหนีไป เนี่ย ถ้าเราไม่ส่องมันนะครับ พอเรามาถึงชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะโหมดหนีหรือว่าโหมดทางออกแปดนะครับ เราจะสำรวจหรือว่าไม่สำรวจก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราจะสำรวจก่อนนะครับ เพื่อหาจุดที่มันผิดปกติ ถ้าเราไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ อันนี้คือชั้นหนึ่งผิดปกตินะครับ เจอลายบนพื้นวันนี้ พอชั้นหนึ่งมันผิดปกติแล้วเนี่ย ตอนเรามาเปิดประตูเพื่อที่จะจบเกมนะครับ เราจะเจอกำแพงแบบนี้ พอเจอกำแพงปุ๊บ เราจะต้องกลับไปกดลิฟต์นะครับ เพื่อกลับไปเล่นชั้นแปดใหม่ ไต่ลงมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมลงมาถึงชั้นหนึ่งอีกรอบละ เมื่อกี้เราเจอกำแพงใช่ไหม สำรวจก่อนก็ได้นะครับ หรือวิ่งไปเปิดประตูอะไรก็ได้ รอบนี้เราน่าจะไม่เจออะไรผิดปกติละ ก็วิ่งไปเปิดประตูได้เลยนะครับ เดินออกไปนิดนึง เราจะเจอกับฉากจบของแผนที่อพาร์ตเมนต์
Breaking news. After one year of disappearance, the individuals who were feared missing have been found by local police. Authorities promptly initiated questioning. The victims said altogether that the apartment is cursed. Stay tuned as we uncover more details on this mysterious.
ลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า